Hello guys. สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ ผมอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง วัดนี้ชื่อวัดอะไรนะพี่หัวลำโพง
วัดหัวลำโพง
<laughs> วัดหัวลำโพงแต่อยู่ตรงจามจุรีสแควร์นะฮะเอ่อปีใหม่ผมก็มาทำบุญ make merits that's what you know that's what you would say in English make merits ใช่ไหมเอ่อ merits เป็นสิ่งนับได้นะ M E R I T S มาบริจาคโลงศพนะฮะ มาทำบุญโลงศพวันนี้ผมก็มาทำไปเอ่อ เสี่ยง ซี เอ็ม ซี ไปด้วยตรงเจ้าพ่อเสือ แต่ว่าตัวเลข ซี เอ็ม ซี ผมออกมาไม่ดีผมเลยเผาทิ้งไปแล้วเรียบร้อย แต่ทีนี้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ see here uh, a few steps เนี่ยเดินออกมา just a few steps from this little foundation here and we found this ประภาพัฒน์ไอศครีม ไอศครีมสดเนื้อผลไม้แท้ดั้งเดิม จากการอ่านป้ายตรงนี้ทำให้ผมรู้ว่าพี่เขาไม่ได้ทำดั้งมา เพราะว่าดั้งเดิมเออ
ใช่ครับดั้งเดิมดั้งเดิมใช่
นะฮะ <coughs> แล้วดูคนชื่อคนชื่อประภาพัฒน์ฮะ หน้าตาอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ที่เป็นลูกน้อง
อ๋อ แล้วพี่เขาบอกพี่เขาทำไอติมเอง เออ นะฮะ
อ่ะอันดับแรกเราชิมก่อน
หลังจาก
อันนี้นม
มีทั้งหมด เท่าไหร่เนี่ย เลขไม่เก่ง สิบห้ารสชาติ ตอนนี้ผม sample ไปแล้วถึง ห้ารสชาติ ยังไม่ซื้อเลยสักถ้วย นะฮะ
แต่ชาเย็นก็
แต่จากที่ผมลองเอาลิ้นไปเลียๆเนี่ย Durian is the best Durian is the best the best นะฮะ ทุเรียนอร่อยสุด ส่วน tamarind โอมะขาม it tastes just like มะขามเลย
ชิมได้ พี่ เป็น homemade ครับเป็นเนื้อผลไม้
but I'm not sure whether whether tamarind should be made ice cream นะฮะ
ชิมได้นะครับ อ่าพี่ อ่า ไม่เป็นไร
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่แน่ใจว่ามะขามมันควรมันควรจะมี
ถ้วยหนึ่งมันจะได้สองลูกนะรวมรสชาติได้
เรียกว่ามันควรจะมีโอกาสได้เป็นไอติมไหมอะผมไม่แน่ใจ
ไม่ทำ เอง
but it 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 tastes just right เหมือนมะขาม
ไม่มีแป้งไม่มี มันได้สองลูกจะเอาสองลูกเถอะเพราะจะแจกที่มา
นะฮะ เอ่อที่นี่ร้านประภาพัฒน์นี่ดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าช้อนที่ชิมนี่เขาก็โยนทิ้งไปเลยนะ หรือว่าหลังจากผมเดินไปแล้วเขาจะเอามาทำหรือเปล่าไม่รู้
อ้าวครับตากแดดก่อน
ตากแดดก่อน
ใช่
โดยไม่ล้าง
นะตากแดดสองแดดครับ
<laughs>
เอารสอะไรดีพี่
Durian's the best trust me ทุเรียนดีสุด เชื่อผม เออ
ได้สองลูกนะพี่
แต่ถ้าพี่เป็นคนชอบมะขามเปียกเปล่าโดยปกติ พี่ชอบมะขามแห้งไหมอะ คือมะขามเนี่ย คือพี่เขา present มาก ซึ่งผมลองชิมแล้ว มันมันเหมือนมะขามนะ แต่คือปัญหาของมันคือผมไม่แน่ใจว่ามะขามเป็นผลไม้ที่ชีวิตนี้ควรกลายเป็นไอติมอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะพี่
เออแค่นี้แต่ทุเรียนทุเรียนใช่เลย
ทุเรียนกับกะทิได้ครับ ทุเรียนนี่ใช้หมอนข้างครับ
โอ้พี่เล่นหลายหลายทีแล้วมุกเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออเดี๋ยวนะอันอันนี้คืออะไรพี่
อันนี้ทุเรียน
อ๋อนี่ทุเรียนเหรอ
อ่าทุเรียนของน้อง
อ๋อผมนึกว่านี่คือไอติม
ฮะ
ทุเรียนทุเรียนกับนมสดก็ได้
ได้ได้ได้นมเป็นนมเลยล่ะพี่ไม่ต้องห่วงบีบเองกับมือ
นมคือนมของพี่เขาเอง
ใช่ฮะ
ผมคืนชานช้อนชิมก่อน
ได้ได้ทิ้งเลยครับอันนี้อะไรชิมอะไร
อืม
นมอ่าที่นี่นมได้
ชิมทุเรียนยัง นี่ผมเป็นคนดี
ไอ้สองข้อตัว
ชิมทุเรียนของผมได้เลย อันนี้ผมซื้อคนนี้ผมซื้อแล้วชิมนี่อย่าอย่าเกลียดกันสิช้อนนี้ผมยังไม่ได้กินอันนา
ไม่ได้ชิมชิมพี่ก็ได้
เอานะเอ้ยจริงๆช้อนนี้ผมมันช้อนใหม่ ชิมเข้าไปปึ๊บแล้วบอกว่า
อ่านี่ครับนี่พี่
มันเหมือนทุเรียนไหมเออเนาะเหมือนนะ
เอาชิมยังพี่ชิมยังชิมยัง
ไม่เป็นไรเอาเลย
เอาเลยนะ
เอาเลยทุเรียนกับนม
ได้เอานมเล็กนมใหญ่พี่
โอ้นมใหญ่อยู่แล้วผม
ฮะ เอานมใหญ่แล้วพี่บอกนมใหญ่แล้ว
โอ้ อย่างนี้ดิ โอ้ Alright guys, that, that's about it. That's about it. Uh, a really short review of this little ice cream parlor นะฮะภาษาอังกฤษอย่างนี้เรียก ice cream parlor เออ
ชิมได้นะครับพี่อ่า
ถึงว่าเพราะแบบ
รวมมิตร
parlor เป็นร้านขายอ่ะ
นะ
ขายอะไรก็ได้
ใช่มีข้าวโพดมีขนมมีรสช่องเลยพี่
มันจะเป็นถึงมันจะเป็นเนี่ยดูเป็นแบบ street เป็น street vendor อย่างเงี้ยนะ
ได้
ก็ก็นั่นแหละ ก็เป็นเป็นเป็น ice cream parlor เป็น ice cream vendor. This is, yeah, how you would call it. โอเคนะ ชิงละ เดี๋ยวไอติมทุเรียนละลายนะครับ สวัสดีครับ